EP 9 เก็บตกเลขท้าย2ตัว 16 มีนา 68 สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ใน EP ที่ 9 ลงช่องวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปรวมหวยซองเด่นล่าง ชุดเก็บตก ตามที่ FC ขอมานะคะ ผลงานในงวด1มีนาได้เด่น 4 ผลรางวัล2ตัวออก 54 วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันที่ข้อมูลแรก เลขท้าย2ตัวใบนี้เลยค่ะ ให้เลขเด่น3ตัวมาตัว และคู่ชุด2ตัวถูกติดต่อกันมาแล้วหลายงวดนะคะ มาดูผลงานในงวด 16 พฤศจิกาให้ถูก 38 วัน 1 ธันวาให้ถูก 61 งวด 16 ธันวาให้ถูก 12 ตัวกลับ งวด 2 มกราให้ถูก 15 ตัวกลับ งวด 17 มกราให้ถูก 32 ตัวกลับ งวด 1 กุมภาให้ถูก 51 งวด 16 กุมภาให้ถูกในชุดเด่น 0 ให้คู่เลขท้าย2ตัวไม่เข้าค่ะ งวด 1 มีนาให้เลขไม่เข้าเป้านะคะ มาดูข้อมูลกันสำหรับงวดนี้ 16 มีนาคม 2568 ให้เด่น 3 ตัวมาตัว ได้แก่ เด่น 1 3 และ 0 สำหรับคู่เลขท้าย2ตัว มีเลขดูตามภาพนะคะ ตามมาด้วยดาวเด่นประจำวันล่าง ให้เด่น3ตัวมาตัว ผลงานวัน 1 ธันวาให้ถูกเด่น 6 งวด 16 ธันวาให้ถูกเด่น 2 งวด 2 มกราให้ถูกเด่น 5 งวด 17 มกราให้ถูกเด่น 2 งวด 1 กุมภาให้ถูกเด่น 5 งวด 16 กุมภาให้ถูกเด่น 5 และเด่น 0 งวด 1 มีนาให้ถูกเด่น 4 มาดูกันสำหรับงวดนี้ 16 มีนาคม 2568 ให้เด่น 3 ตัวมาตัว ได้แก่เด่น 1 5 และ 0 มารับชมกันต่อกับแนวทางเลขวิ่งวงในสายทหาร มาได้ทั้งบนและล่างนะคะ ผลงานในงวด 16 ธันวาให้วิ่ง 8 ผลรางวัลออก 863 ต่อมางวด 2 มกราให้วิ่ง 1 ผลรางวัล 2 ตัวออก 51 งวด 17 มกราให้วิ่ง 1 ผลรางวัลออก 779 และ 23 ไม่เข้าเป้าค่ะ งวด 1 กุมภาให้วิ่ง 0 ผลรางวัลออก 700 งวด 16 กุมภาให้วิ่งเลข 5 ผลรางวัลออก 2 ตัว 50 งวด 1 มีนาให้วิ่งเลข 4 ผลรางวัลออก 2 ตัว 54 สำหรับวันนี้มาดูกันค่ะ 16 มีนา 2568 เลขวิ่งวงในสายทหารให้วิ่งเลข 1 10 ล้าน 1 มาล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้จะตรงเป้าหรือไม่รอลุ้นกันนะคะ มาต่อกันที่แนวทางเลขพระบอกสำหรับแนวทางเลขเด่นไว้เลขพระบอกชุดนี้ให้ดูในกรอบสีเหลืองนะคะ เป็นเลขเด่นที่ชอบมา 10 หน่วยล่าง มาดูผลงานกันค่ะงวด 1 ธันวาเลขพระบอกดึงเลขเด่นได้ 5 6 8 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ปรากฏว่าถูกเลขเด่น 6 ที่หลัก 10 ล่าง วัน 16 ธันวาเลขพระบอกดึงเลขเด่นได้ 3 0 2 6 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 21 ปรากฏว่าถูกเลข 2 ที่หลัก 10 ล่าง วัน 2 มกราเลขพระบอกดึงเลขเด่นได้ 1 5 9 2 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 51 ปรากฏว่าถูกเลข 5 ที่หลัก 10 ล่าง และก็ยังถูกเลข 1 ที่หลักหน่วยล่างอีกด้วยนะคะ วัน 17 มกราเลขพระบอกดึงเลขเด่นได้ 1 5 9 2 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 51 ปรากฏว่าถูกเลข 5 ที่หลัก 10 ล่าง วัน 1 กุมภาเลขพระบอกดึงเลขเด่นได้ 5 4 กับ 5 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 51 ปรากฏว่าถูกเลข 5 ที่หลัก 10 ล่าง วัน 16 กุมภาดึงเลขเด่นได้ 1 5 9 2 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 50 ปรากฏว่าถูกเลข 5 ที่หลัก 10 ล่าง วัน 1 มีนาดึงเลขเด่นได้ 4 กับ 5 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 54 ปรากฏว่าถูกเลขเด่นมาทั้ง 2 ตัว 54 สำหรับงวดนี้ 16 มีนา 2568 ดึงเลขเด่นได้ 1 5 9 และ 2 จะตรงเป้าที่หลัก10ล่าง แม่นอีกหรือไม่ รอลุ้นกันนะคะ ท้ายคลิปนี้ แอดมินจะสรุปเลขเด่นประจำคลิปให้เหมือนทุกครั้งนะคะ จับเลขเด่นชน4สำนัก มีข้อสังเกต ผลงานงวด1มีนาที่เพิ่งผ่านมา ได้เด่น4 ผลรางวัล2ตัวออก 54 สำหรับงวดนี้ 16 มีนาคม 2568 จับเลขเด่นชนได้ที่เด่น 1 จะตรงเป้าแม่นอีกหรือไม่ รอลุ้นกันค่ะ เซฟเอาไว้ดูเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นกันก่อนนะคะ ว่าแม่นหรือไม่ แล้วค่อยตัดสินใจค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่าน คลิปจบแล้ว ขอขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านที่กดแชร์ กดขอบคุณ สนับสนุน กดกระดิ่งและกดติดตาม แล้วกลับมาพบกันอีกในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ